สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง พุดทะสอน Channel มื้อนี้น้องก็จะพาแม่เนาะแล้วก็ครอบครัวไปเที่ยวอยู่ที่นครพนมประเทศไทยเนาะ ตอนนี้พวกเราสองคนก็อยู่ที่สะพานกันเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นเราต้องไปแลกเงินบาทก่อนเพราะว่าเราบ่มีเงินบาทเราสิไปบ่ได้ อยู่หั้นเพิ่นบ่รับเป็นเงินกีบเนาะ อ่าไปเดี๋ยวเราไปแลกเงินเงินกันเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่ามื้อนี้จะได้เรตเท่าใดเนาะ แล้วก็ได้ไปจักพันเนาะ เกี่ยมเงินมาหั้นสามล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังหาธนาคารก่อนเนาะ อืม บ่รู้เทื่อ นี่ไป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 นี่แม่ไปทุ่งสวรรค์
สี่สิบปลายล่างครับเส้นนี้ไป
แม่เจ้าเคยไปนครพนมแล้วหวา ไปตอนใด งานไหลเรือไฟเด <laughs> นี่มาฮอดแล้วเนาะเราก็สิมาแลกอยู่ทุ่งสวรรค์ไปจั่งใดล่ะ เบิ่งเรตมื้อนี้ ตอนนี้ก็แลกมาได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ได้สี่พันบาท คือเรตมื้อนี้หั้นแม่นหกแสนสามสิบพัน อื้อ กีบซื้อบาทน่ะ เพิ่นให้หั้นคนหนึ่งหั้นบ่เกินสองพันบาทเด้อ สองแม่ลูกก็เลยได้แต่สี่พันเนาะทุกคนเนาะ โอ๊ยบ่รู้ว่าสิพอค่าน้ำมันรถบ่เนาะ อืม ผู้ใดใจดีก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแหน่เด้อ คันว่าบ่พอเด้อเนาะ มื้อนี้ก็สิไปนครพนมพู้นแหละเนาะ บ่รู้ว่าสิใช้เวลาจักชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อกันเลยดีกว่าเนาะ
เฮ้ย
ข้ามน้ำของมาฮอดฝั่งไทยแล้วพี่น้องเนาะ เราก็สิมาจ้ำ ตม. เหลียวเบิ่งรถทุกคนเห็นป้ายเหลืองบักหลายเลย แล้วก็เจอคนรู้จักก็ถามว่าไปไส บางคนก็ว่าพาลูกไปกิน เอ็ม เค บางคนก็ว่าเออพาพ่อพาแม่ไปหาหมอ ส่วนน้องเองก็สิพาแม่ไปเบิ่งนครพนมเนาะ งานไหลเรือไฟเพิ่นจัดงามงามเนาะ เห็นปีกายนี่ก็โอ๊ยสะออนเอาเลามาเดะ ปีนี้ก็เลยจัดเนาะ ท้อนเงินพาเลามากับที่ เต็มถังเจ้า
เออ
แอปซันเนาะ เก้าห้า ลิตรหนึ่งสามสิบแปดเก้าสิบ เบิ่งกันว่าใส่มื้อนี้จะหมดจักพันเนาะพี่น้องเนาะ ลิตรหนึ่งคือสามสิบแปด สามสิบแปดจ้ำเก้าสิบเนาะ โอ้ ถ้าเป็นเงินบ้านเรานี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะทุกคน ไผไล่เลขเก่งไล่เลขช่วยน้องแหน่เนาะทุกคนเนาะ
จะลง ลงอะลงน้อยหนึ่งจากร้อยสองร้อยกีบ
ตอนมาใส่หั้นน้ำมันนั่นแล่นได้เหลือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบทุกคนมาเบิ่งเลย สามสิบสามลิตรได้สามสิบสามลิตรเมื่อพันสองเก้าโลหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกบาทเนาะเท่าไหร่จ๊ะเต็มเลยเพิ่นบอกว่าพันสาม
บ่มีแนวแจกแนวแถมบ่อ้าย
ไปทุกคนเนาะกะหมดไปพันสามเนาะแลกมามื้อนี้สี่พันเด้เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะนี่เนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเนาะว่าเฮาฮอดนครพนมน้ำมันสิเหลือน้อยหลายส่ำใดไป let's go แม่พร้อมบ่
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ถนนหนทางเพิ่นสะอาดงามตาดีพี่น้อง น้องมื้อนี้ก็สิแวะนอนท่าแขกเด้อ เพราะว่าหาที่พักอยู่ที่นครพนมบ่ได้ เพราะว่าต้องได้จองล่วงหน้าหลายๆเดือนเลยทางเนาะ
ซึ่งระยะเวลาในการเดิน
Google Maps เพิ่นก็บอกว่าประมาณสี่ชั่วโมงปลายเนาะ อืม เฮานี่ก็น่าจะกายเนาะ เพราะว่าแวะอยู่เรื่อยๆ แวะเซเว่นตลอดทางเลยพี่น้อง อืม อันนี้แม่นขัวคนข้ามแม่นบ่ อยู่ลาวก็เริ่มมีแล้วเด้อ สะพานคนย่าง อ่านถูกบ่นะ ท้องฟ้าแจ่มใสดีขนาดเลยมื้อนี้น่ะ
ดีเนาะ
ดีสะอาดบ่
เป็นระเบียบนะ เป็นระเบียบนะ การเขาเจ้าแบบบ่ซิงกันนะ เลนไผเลนมันนะ
แบบใดบ่ เออ
ได้เลนรถจักรก็ต่างหากเห็นบ่
อยู่ไส
เลนรถใหญ่เด้เลนรถจักรน่ะเด้
เออ รถจักรนี่เบื้องซ้ายมือนี้
เออ อยู่เบื้องนั้นก็มีเลนรถจักรต่างหากเลน
แม่น แล้วก็เฮา
เลนรถใหญ่นี่มีมีสามเลนนี่น่ะ
จั่งใดเฮาก็บ่ได้สวนกันแม่นบ่อันนี้
ก็เลนรถจักรแต่ละเบื้องน่ะ
นี่มันมีอันคั่นอยู่เนาะบ่ได้สวนกัน
อืม
อันตรายมันก็ลดลงเนาะความอันตรายเนาะ
เออมีสองเลนแต่ว่ามันมันห่างกันเด้เห็นบ่เลนรถใหญ่เขามันห่างกันขนาดเด้เห็นบ่
อืมแม่น
ทางเขามีคุ้มบ่ทางบ้านเขามีคุ้มบ่แต่เจ้านั่งนอนมานี่เสีย
กว้าง
สามสี่ ชั่วโมงนี่เจ้ารู้สึกแบบ
ตกขุมบ่
มันโดดมันโดดอยู่บ่
บ่
อ่านิ่มๆเนาะ
นิ่มนิ่มคือขี่รถไฟเลย
โอ้
โอ้เจ้าไปขี่ตอนไหนรถไฟแม่รถไฟอยู่ลาวหั่นหวะ
เออ
แว่บ่แม่เฮานี่แม่มีปั๊มแว่บ่
แว่แว่แว่
เฮ็ดอีกแล้วฮอที่เจ้าฮอที่เท่าไหร่ละ
เจ็ดแล้ว
ฮอที่เจ็ด <laughs> เพิ่นไปห้องน้ำสะอ่อนแห้งแล้วแม่เนาะ
จะออกจากบ้านมานี่เจ็ดเที่ยวละ
เจียวเจียว
เจ็ดเที่ยวเออ
เจ็ดเที่ยวนี่แหละ
อันมันมีน้ำออกอยู่ไหมหรือหรือว่าตั้งตั้งอยากเข้าซื่อๆ
โอ้ยมันนั่นน่ะมันโยกแล้วมันกับแบบปวดอะนะ
อืม
ขี่รถโยกก็ปวด
เออเฮา
กับก็แม่อยู่ความเย็นอยู่เด้อเหี่ยวดูดู
เออเออเออแม่นๆเฮาอยู่น้ำแอแน่แล้วก็เฮากินนั่นเจ้ากิน เอ็มร้อย
นะ
เอ็มร้อยซิตี้เมื่อกี้นี่หรือว่ายังวะเฮากินน้ำตาลใส่ให้น่ะแล้วมันจะเฮ็ดให้เฮาปวดปวดเบาปวดเหนียวอยู่ตลอดเวลา
เออ รับอากาศ
เออก็แว่ตัว
ไปเหี่ยวดูโลด
มันบ่ได้ยุ่งยากเนาะมีปั๊มให้แว่ดีๆไปคันแว่แคมทางมันก็อยากยอมได้เนาะแม่เนาะ
หญ้าสิปักเนาะแม่เนาะ
อืม ต้นอิหยังทุกคนออกดอกงามงามเนาะ
เปิดด่านเป็นคนแรก
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาจังไดมันท่าไปเลี้ยวไอ้บ่ขวาเบื้องใดขวาเบื้องขวา
ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบแปดนาทีเนาะแต่ว่ามืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อฟิล์มเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงตรงเนาะพี่น้องเนาะ
ที่จะมาพ้น
ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง ตอนนี้ฮอดด่านแล้วเด้อ ก็หลงทางไปหลายเติบ จี พี เอส แหน่ อีหยังแหน่เบิ่งบ่ถูกอะ ตอนนี้ก็ฮอดสะพานแล้วเด้อทุกคนเนาะใช้เวลากะประมาณหกชั่วโมง แต่ว่าคันตาม จี พี เอส หั้นก็มีแต่ สี่ชั่วโมงปลายเนาะแบบเราก็บ่ลืมทางแหน่อิหยังแหน่เนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายหั้นแม่น อ่าจากลาวอยู่ด่านลาวเสียห้าสิบพันกีบเนาะแล้วก็ด่านไทยค่าเอกสารก็สองร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะก็แวะเซเวอกเซเว่นอิหยังต่างๆบ่ได้แล้วแม่จักหน่อยก่อนแป๊บหนึ่งให้เพิ่นเข้าก่อนเลย บ่
ที่แบบตรงกันข้ามกับลานพญานาคหั้นนะ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาแวะนอนท่าแขกก่อนเพราะว่าเราบ่มีที่พักเนาะแล้วก็มื้ออื่นก็จะใส่บาตรหรือว่าอาจจะข้ามไปหลิ้นไทยเนาะสิไปจองบ่อนนั่งแต่วันเลยแหละ อืมก็ใช้เวลาก็ประมาณหกชั่วโมงปลายเนาะทุกคนเนาะน้ำมันก็หมดประมาณครึ่งถังนี่แหละ ค่าใช้จ่ายหวาเนาะจากทางลาวก็ห้าสิบพันกีบก็ เกือบร้อยบาทเนาะแล้วก็ทางฝั่งไทยตอนขามาก็สองร้อยบาท ส่วนข้ามจากท่านครพนมละแม่น อ่าสามคนก็หกสิบบาท แล้วก็อีกห้าสิบบาทเพื่อข้ามมาเนาะ ก็ รวมๆเบ็ดเสร็จพร้อมค่าน้ำหมอกน้ำมันเนาะก็ประมาณ พันเจ็ดเนาะบวกค่าแวะเซเว่นกินน้ำปั่นกินข้าวกินอาหารแคมทางตื่มก็ ประมาณสองพันสอง สองพันสามนี่แหละเนาะทุกคนเนาะก็มาฮอดมาถึงแล้วเด้อเนาะเดี๋ยวก็สิได้ ฝากเนื้อฝากตัวเนาะเดี๋ยวสิขี่เรือข้ามไปหลิ้นทางนครพนมตืบเนาะมื้อนี้ก็ได้ไปเลาะมาแล้วเนาะอยู่ที่อ่าทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำเพราะว่าแบตหมดก่อนกลับมาแล้วก็ไปเลาะเลยเนาะมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจทุกคนหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อก็ขอฝากไว้เนาะช่อง พุดทะสอนสาวลาวใต้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นำเด้อขอขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อตอนนี้ต้องขอตัวพักผ่อนนอนก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกัน หยังแม่
ตากผม
โอ้บ่ได้เอาไดร์เป่าผมมาซ้ำ
บ่ได้เอาไดร์มา
นี่เนาะตากผมแบบนี้เลยอีแม่ฉันน่ะ